คฤหาสน์ร้อยล้าน อุ๊สกุลไทย เปิดแอร์ให้กระเป๋านอนทุกคืน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฮโซเมืองไทยที่หลายคนชื่นชอบและคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นามสกุลของแม่อุ๊ มลชาสกุลไทย หรือที่ใครๆเรียกติดปากว่าแม่อุ๊สกุลไทย ทั้งนี้ใครหลายคนนั้นที่อยากจะรู้จักเธอมากกว่านี้ โดยเมื่อถามถึงนามสกุลหลายคนก็เข้าใจว่าเธอต้องเกี่ยวข้องและเป็นเจ้าของนิตยสารชื่อดังแน่นอน เธอตอบว่าบอกชัดๆตรงนี้เลยว่าเราไม่ใช่เจ้าของหนังสือสกุลไทย แต่รู้จักกับเจ้าของเป็นเพื่อนกัน ยังเคยคุยกันเลยว่าทำให้พี่เหนื่อยกับการตอบคำถาม เพราะทุกคนจะคิดแบบนี้ ซึ่งก็ไม่ใช่ ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย ส่วนคำว่าอุ๊สกุลไทยเริ่มต้นจากตั้งขึ้นมาเอง เพื่อเล่น ไอ จี เพราะไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร พระเพื่อนบอกใช้ชื่ออุ๊สกุลไทย เหมือนกับชื่ออีเมล มาจากชื่อเล่นอุ๊และนามสกุลสกุลไทย คนก็ติดชื่อนี้ไป เพราะเรียกง่ายดี ย้ำอีกทีว่าไม่ได้เป็นเจ้าของหรือมีอะไรเกี่ยวกับนิตยสารสกุลไทย ปัจจุบันแม่อุ๊เป็นประธานกรรมการการบริหารของบริษัท Winning Tree เป็นกิจการทางด้านเคมี ซึ่งกำลังไปร่วมลงทุนกับทางมาเลเซียทำถุงมือที่ใช้ในห้องคลีนรูมในอุตสาหกรรมผลิตแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ และมีแผนที่จะขยายโรงงานมาทำที่ประเทศไทยปีหน้าในแบบร่วมทุน นอกจากนี้มีคนมาช่วยร่วมลงทุนเปิดศูนย์ศัลยกรรมทางการแพทย์ ศูนย์ศัลยกรรมนี้ถือเป็นอันดับหนึ่งและดังที่สุดของประเทศเกาหลี มูลค่าโปรเจกต์นี้กว่า สองร้อย ล้านบาท นอกจากร่วมลงทุนแล้ว เรายังเป็นประธานกรรมการบริหาร เพราะเห็นว่ามี connection เยอะ โดยจะเปิดที่ ซี ดี ซี ซึ่งตอนนี้ออฟฟิศที่ให้คำปรึกษาการทำศัลยกรรมที่ Central Embassy อีกด้วย ทั้งนี้ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดคฤหาสน์ของแม่อุ ที่เจ้าตัวก็เพิ่งเปิดบ้านให้รายการเคหสถานบานปลาย จากช่อง YouTube ดัง ได้มาซอกแซกสำรวจกันแบบทุกซอกทุกมุม พร้อมเล่าความบานปลายในการสร้างบ้านที่ทะลุเพดานไปแบบจุกๆ เห็นว่าแตะถึงร้อยล้านบาทเลยทีเดียว โดยยังไม่ทันได้ก้าวเข้าบ้าน บานปลายแรกก็มาแล้ว เพราะหลังจากย้ายเข้ามาอยู่ได้ประมาณ แปด เดือน ปลวกก็เริ่มแทะไม้แล้ว จึงเตรียมเลาะขอบบัวของบ้านออกทั้งหมด แต่ความบานปลายของบ้านส่วนหนึ่งมาจากสถาปนิก งบบานยิบบานย่อย จนแม่ถึงกับเครียด แต่ก็เข้าใจในความหวังดีของเขา เพราะเป็นคนรู้จัก แต่บางครั้งจริตไม่ตรงกัน ตอนแรกตั้งงบไว้ เจ็ดสิบ ล้านบาท คิดว่าน่าจะพอ แต่นั่นเป็นแค่โครงสร้างบ้าน ต้องมีงบแยกออกไปอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้าน ซึ่งก็จะเป็นค่าเฟอร์นิเจอร์และตกแต่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ ผ้าม่าน ลิฟต์ ครัวไทย ครัวฝรั่ง เฟอร์นิเจอร์ลอย มีเยอะแยะไปหมด บานปลายต่อมาคือสระว่ายน้ำ ตอนแรกว่าจะทำเป็นรูปหมีแบบลิก แต่สุดท้ายได้ทรงสี่เหลี่ยมมา เพราะมองเห็นแล้วว่า งบเริ่มจะบานปลายไปกับส่วนอื่นๆ จึงยกเลิกไป อีกทั้งในอนาคตก็มีแผนจะทุบสระว่ายน้ำอีก เพราะพระเพื่อนไม่ชอบลายกระเบื้อง ซึ่งราคากระเบื้องก็เป็นแสน ส่วนราคาสระว่ายน้ำรวมๆแล้วเป็นหลักล้านกว่าบาท เรียกได้ว่าลงทุนมากๆ นอกจากนี้ก็บอกเลยว่าแม่อุ๊นั้นเป็นคนรักกระเป๋ามากๆ โดยเธอเองยอมรับแบบเปิดใจเลยว่า เปิดแอร์ให้กระเป๋านอนทุกคืนเลยทีเดียว